สวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีคร
สวัสดีคั่ะพี่น้อยสวัสดีค่ะ
บครับผม FC เนาะ
ค่ะ
มาบ้านพี่น้อยได้อครับมื้อนี้
อืม
มาบุกบ้านพี่น้อยเลยครับเป็นผู้ที่ฝันดีฝันแม่นครับแนวทางงวดวันที่16เนาะครับเนาะพี่น้อย
ค่ะ
เว้าสู่ฟังนะครับเว้าสู่ FC ฟังนะครับฝันแนวไหนครับพี่น้อย
ฝันว่าย่าผู้เพิ่นเสียไปแล้วเพิ่นมา
ครับ
เพิ่นก็เลยมาบอกเพิ่นก็เขียนวงกลมสีแดงให้พร้อมเลย เขียนเป็นวงกลมเพิ่นว่าอั่น
ครับผม
กูสิให้โชคมึงเด้อสูเพิ่นว่ามึงซื้อเอาเด้อตัวนี้เพิ่นว่า
โอ้ครับเพิ่นมามื้อใดครับนี่
คืนนี่ล่ะ
มาเมื่อคืนนี้เลย
ค่ะ
เพิ่นเสียชีวิตไปโดนแล้วบ่ครับ
เพิ่นเสียชีวิตไปโดนเติบละ
ครับผม
หลายปีแล้วเด้
หลายปีแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ <coughs>
เพิ่นบอก2ตัวหรือ3ตัวล่ะครับ
เพิ่นก็เลยบอกสองตัว
ครับผม
ค่ะ
ตัวใดครับ
เลขเพิ่นบอกนั่น21
21
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นว่าให้สูไปซื้อเอาเด้อ21เพิ่นก็วงกลมสีแดงไว้ให้พร้อม
ครับผม
ค่ะ
เพิ่นเขียนเลยบ่ครับนี่
เพิ่นเขียนเลย
ครับผม
เพิ่นก็เลยว่าอั่น ถ้าถูกถ้าหยังนี่ใส่บาตรนี่กูกินได้เด้อสูเพิ่นว่า
อืมเพิ่นอยากกินอาหาร
เพิ่นอยากกินอาหารบ่ได้ใส่มันนี่ก็เฮิงเติบละเด้
โอ้ครับ
ค่ะ
นี่ล่ะเพิ่นอยากได้ส่วนบุญเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเสียชีวิตอายุจักปีล่ะครับ
60นี่ล่ะ
60ปี
ค่ะ60ปี
ครับก็คือสิบ่เกี่ยวกับอายุดอกเพราะว่าเพิ่นบอกแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผม จั่งใดอีกครับ3ตัวล่ะครับ
สามตัวนั่นฝันว่าอั่นรถ ชนเสาเรือน
รถชนเสาเรือน
ค่ะ
รถอิหยังครับมอไซค์รถกระบะโอ้
รถปิกอัพรถปิกอัพ
รถปิกอัพรถกระบะครับผม
ค่ะ เลขรถน่ะมัน426
426
ค่ะ
อันนี้เป็นทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
อืมครับทะเบียนรถ 426ชนเสาเรือนไผครับหลังนี่บ่ครับนี่หลัง
ค่ะ ค่ะหลังนี่แหละหลังปูนนี่ล่ะ
โอ้บ้านเลขที่เท่าใดครับนี่
อันนี้ที่อัน ข่อยเองนั่น162
บ้านเลขที่ 162ครับผมเอาบ้านเลขที่ไว้นำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขับรถตำเสาบ้านเสาเรือนเรือนมนเพบ่
เพค่ะ
ครับผม แต่ที่สำคัญ
มันสิล่มมันก็บ่ล่มหั้นนะมันน่ะแต่เอนลงจั่งซี้นะ
โอ้เอนลงเลย
ค่ะ
ครับ มันเอนมันเอียงลง ครับผมเพิ่น ก็อยู่ข้างหนทางครับ FC ก็ เสียงดังจักหน่อยเนาะครับท่านผู้ชมนี่บริเวณบ้านของพี่น้อยของเฮาลูกหลานพญานาคตัวครับ
ค่ะ
ไปขอลูกกับพญานาคก็ได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ล่ะครับ
คันไผมีลูกยากหยังนี่ก็ไปขอก็ได้โลด
อยู่ไสครับ
อยู่วัดปากโดม
วัดปากโดมอำเภอ
สิรินธร
สิรินธรจังหวัดอุบลครับท่านผู้ชมเนาะไผมีลูกยากไปขอนำปู่พญานาคเนาะครับ
จังหวัดอุบล ค่ะ
ก็ได้ครับ FC เอ้าก็เป็นความ
ย่าเพิ่นบอกเลขตัวใดนะคะย้ำให้นะคะ
2 2 21หั่นน่ะ
21เอาทีมงานจดไว้เนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นผีญาหรือว่าบ้านเลขที่ครับ21 กับเลขทะเบียนรถ
21 2112 ค่ะ ค่ะ 21 ค่ะ
ครับผมจังได๋อีกครับมีหยังอีกบ่ครับ
<laughs> บ่มีแล้วค่ะส่ำนี้ล่ะ
โอ้ยมีซ้ำนี่โอ้ยขอบคุณหลายๆครับพี่น้อยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพี่น้อยขอบคุณค่ะ
ครับผู้เพิ่นบ่แพงตัวเลขเนาะครับ FC
บ่แพงดอกมันๆเบิดคุคน
มันหมานได้รวยเนาะครับเนาะครับผม
ค่ะมันๆรวยๆเฮงๆ
ครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขครับ FC
พี่น้อย
นะครับ เลข3ตัวครับ3ตัวเด็ดๆเนาะครับท่านผู้ชมอาจสิฝันว่าได้ขับรถชนบ้าน ขับรถชนบ้านเฮือนจนเอียงว่าซั่นครับบ้านเลขที่162ครับส่วนทะเบียนรถนี่426ครับแล้วก็ผีย่าอยากกินข้าวอยากได้ส่วนบุญมาบอก2121ครับวงกลมไว้เลยตัวแดงจึงคืงเนาะครับท่านผู้ชมแนวทางวันที่16มิถุนายนพศ2567ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันเพิ่งไปใช้ FC บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ